เมื่อเช้านี้ อาตมาก็เกือบจะได้ไปเหมือนกัน ตื่นเช้ามา ปวดท้องเข้าห้องน้ำ เดินไปก็นั่งบนโถ นั่งไปสักพักหนึ่งอาตมาก็ เริ่มรู้สึกว่าร่างกายมันผิดปกติ รู้สึกว่าตอนแรกมันปวดที่ท้องทีนี้มันเริ่มขึ้นมาปวดหัว ขาเริ่มชา มือเริ่มชารู้สึกร้อนวูบวาบทั่วทั้งตัวเหงื่อแตกคลั่กเลยอยู่ นั่งอยู่ในห้องน้ำตอนแรกอาตมานั่งก้มอย่างนี้อาตมารู้เลยว่า อาการแบบนี้คืออาการของคนที่จะหมดสติ ขอเจริญพรเจริญธรรมแด่ ท่านสาธุชนที่มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพ ของพระปัญญาหรือหลวงตาปัญญา ก็วันนี้อาตมาภาพก็ได้ รับนิมนต์ จากหลวงพ่อพระครูให้เป็น องค์แทนในการ แสดงธรรมในค่ำคืนนี้ ก็ เอามือลงนั่งกันตามสบายเนาะโยม ฟังสบายๆ ใครเล่นมือถืออะไรก็ปิดไปก่อนเนาะช่วงเวลาแห่งการฟังธรรม ตั้งใจรับฟังสาระ ที่เราจะได้ ก็ หลวงตาปัญญานี่ก็อย่างอาตมาก็คิดว่า มีครั้งหนึ่งที่ท่านป่วยหนัก เข้าโรงพยาบาล จริงๆอาตมาในใจนะอาตมาก็ไม่ได้พูดแต่ในใจลึกๆอาตมาก็รู้อยู่แล้วว่า ท่านน่าจะอยู่ไม่นาน เพราะว่าสุขภาพช่วงนั้นท่านยังแย่มาก อาตมาก็รู้ว่าท่านก็คงอยู่อีกไม่นานหรอก อย่างก่อนหน้าจะถึงหลวงตาปัญญาก็หลวงตาองค์ก่อนๆก็ทยอยไปกันเรื่อยๆหลวงตาทอง หลวงตาจอย หรือหลวงตาเซ้งของนั้นที่อาตมามาอยู่ก็ไปกันหลายรูปแล้ว พอ ทราบข่าวว่าหลวงตาปัญญาท่านมรณภาพ อาตมาก็สนทนากันกับเพื่อนภิกษุด้วยกันเนาะ ซึ่งน่าจะไม่ใช่การสนทนาของญาติโยมทั่วไปหรอกแต่เป็นการสนทนาระหว่างผู้ที่มีปัญญาด้วยกัน ก็จะสนทนากันตรงๆเลยก็คือ พูดกันว่า ท่าน ใครจะเป็นรายต่อไปเนาะ ก็คุยกันแล้วก็มีหลวงตาท่านหนึ่งท่านชื่อหลวงตามาทองรวยท่านเพิ่งมาบวชได้ไม่นานท่านก็ยกมือผมครับว่าอย่างนั้น อาตมาก็โอ๊ยเพิ่งเข้ามาบวชไม่นานจะรีบไปซะแล้ว นี่คือการสนทนาของผู้มีปัญญาอยู่ คือเราไม่ได้คุยแบบนี้แล้วเป็นการแช่งกันนะ จริงๆแล้วมันเป็นการพูดคุยตามความเป็นจริง เพราะจิตเราเนี่ยมันต้องเรียนรู้เรื่องนี้ตามความเป็นจริงเราอย่ามาปิดบังกัน ไม่ต้องไปกีดกันเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆอย่าง ที่อาตมาบอกว่าทำไมจึงไม่ใช่บทสนทนาของคนทั่วไปเพราะว่าถ้าคนทั่วไปถ้าคุยกันอย่างนี้นี่มีเรื่องกันนะโยม หันไปมองหน้ากันโอ้เดี๋ยวเธอก็เป็นรายต่อไปนี่ทะเลาะกันเดี๋ยวมีปากมีเสียงกันแน่นอนแต่สมาตมาคุยกับเพื่อนภิกษุกันนี่คุยกันได้ปกติ เพราะว่าเราเขาเรียกว่าการเจริญมรณสติอยู่ คือการระลึกถึงความตายเป็นประจำให้จิตมันเคยชินให้มันเรียนรู้ว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา อย่างบางที พระภิกษุเนี่ย เวลาเราทำ ผิดพระวินัยเนี่ยข้อเล็กๆน้อยๆนะโยม เขาก็จะมีวิธีเขาเรียกว่าการแสดงอาบัติ คล้ายๆกับสารภาพบาปอยู่ เพราะวันนี้ผมไปทำอาบัติมาวันนี้ก็แสดงอาบัตินะ นี่เป็นการแสดงต่อกันสารภาพต่อกันนี่เขาเรียกว่าการแสดงอาบัติ ถ้าพระภิกษุอาจจะตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนาก็เป็นการแสดงเอาไว้ ในทางคัมภีร์ในพระวินัยเนี่ยท่านระบุเอาไว้ว่า เมื่อใดก็ตามที่พระภิกษุรู้ว่าตนเองเป็นอาบัติท่านบอกว่าให้รีบไปสารภาพรีบไปแสดงต่อภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ไม่ให้เก็บเอาไว้ แล้วมันมีเรื่องในสมัยพุทธกาลด้วยอยู่มีพระภิกษุรูปหนึ่งนี่แหละท่านเป็นอาบัติเป็นอาบัติเบามากเล็กน้อยมากเลย แต่ปรากฏว่าท่านไม่ยอมแสดงอาบัติ ท่านก็ปล่อยให้มันติดค้างจนกระทั่งสุดท้ายท่านตาย พอตายแล้วตลอดชีวิตเนี่ยใน เพศคฤหัสถ์เพศบรรพชิตของท่านเนี่ยบำเพ็ญธรรมมาอย่างดีตลอดนะโยม แต่พอจิตสุดท้ายก่อนจะตายมันดันไประลึกถึง อาบัติที่ตัวเองยังไม่ได้แสดงให้เรียบร้อย ปรากฏว่าพระภิกษุรูปนั้นตายปุ๊บไปกลายเป็นพญานาคนะ ไปเกิดเป็นพญานาคซะงั้น ไม่ใช่เรื่องดีนะพญานาคนี่ท่านไปเกิดเป็นเดรัจฉานนะเป็นภูมิเป็นอบายภูมินะโยมไม่ใช่เทวดาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดี โดยจิตของท่านไประลึกถึงตัวอาบัติที่ท่านค้างเอาไว้ ฉะนั้นอาตมาก็จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็สนทนากันกับเพื่อนภิกษุถ้าเมื่อใดก็ตามที่ จำได้หรือจำไม่ได้หรือสงสัยว่าตัวเองอาบัติจะไปแสดงทันที บางทีก็คุยกันเล่นอย่างเงี้ย คุยกันก็ท่านก็เดินมาอ๋อท่านผมขอแสดงอาบัติหน่อย เผื่อจะตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวไม่ได้แสดงเห็นไหม ไม่ใช่แช่งตัวเองนะโยมคือเป็นการคุยเพื่อให้มันไม่ประมาทในการใช้ชีวิต อย่างจะออกเดินทางไปไหนมาไหนไอการเดินทางครั้งนั้นอาจจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเราก็ได้ งั้นเราจะต้องไม่ประมาท จะต้องระลึกถึงความตายตลอดเวลา แต่ไม่ใช่ว่าระลึกให้มันเกิดความสลดสังเวชหมดอาลัยตายอยากโอ้ฉันจะตายแล้วอะไรเงี้ยร้องห่มร้องไห้ไม่ใช่แบบนั้น ให้ระลึกถึงความตายลักษณะคล้ายๆเหมือนนาฬิกาปลุกอยู่ เป็นนาฬิกาปลุกที่คอยย้ำเตือนเสมอว่า สักวันฉันจะตายนะ ระลึกเอาไว้ พอเรารู้ว่าสักวันฉันจะตายอาจจะไม่ตายวันนี้ตายพรุ่งนี้หรือตายวันใดวันหนึ่งตายเช้าตายกลางคืนหรือตายกลางวัน ตายในวันไหนก็ได้ พอเราลึกได้อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราไม่ประมาทพอไม่ประมาทเราจะรีบขวนขวายในการทำคุณงามความดีมากขึ้นเพิ่มขึ้น นี่คือจุดมุ่งหมายในการระลึกถึงความตาย และมันจะได้ประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมายเลย เช่นอะไร บุคคลใดก็ตามที่หมั่นระลึกถึงความตายคือเจริญมรณสติบ่อยๆเป็นประจำพอเวลาความตายใกล้เข้ามาอยู่จิตมันจะไม่สะดุ้งไม่หวาดกลัว มันจะไม่กระวนกระวายเพราะมันรู้ว่าอ๋อนี่แหละถึงเวลา ที่ฉันเรียนรู้มาตลอดถึงเวลาแล้วจิตมันจะไม่ดิ้นรน ไม่เพียงแค่ตัวเราแม้แต่คนรอบข้างที่ตายจากไป บางทีจิต พอเราศึกษาเรียนรู้เรื่องการเจริญมรณสติบ่อยๆมันก็จะทำให้เราเข้าใจตามความเป็นจริง อย่างเช่นอาจจะญาติพี่น้องเราตาย ถามว่าตอนเขาท่านตายเนี่ยบางทีมันเป็นไปได้ไหมที่จะไม่เสียใจเลย อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันก็จะมีเสียใจบ้าง แต่สำหรับคนที่เขาฝึกมาบ่อยๆเนี่ย เขาจะใจไม่กระเพื่อมไม่หวั่นไหว ถามว่ามีเสียใจไหมอาจจะมีแต่ความเสียใจนั้นจะไม่ กัดกินไม่กัดกร่อนสภาวะจิตของเขาให้ตกต่ำเพราะว่าจิตเขามีปัญญาเรียนรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้ายิ่งเป็นคนใกล้ชิดเนี่ย มันก็จะยิ่งหนักมาก คนที่เราสนิทมากๆคนที่มีพระคุณกับเรามากๆคนที่สำคัญกับเรามากๆก็จะยิ่ง เจ็บปวดมากเมื่อเขาจากไปเพราะความยึดมันมีมากกว่า แต่ยังไงเราก็ต้องอาศัยการฝึก ฝึกบ่อยๆระลึกถึงบ่อยๆว่า พ่อแม่เราก็อาจจะจากไปได้เมื่อไหร่ก็ได้ พี่น้องเราจะจากไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อนเราจะจากไปเมื่อไหร่ก็ได้ตัวเราเองจะจากคนอื่นไปเมื่อไหร่ก็ได้ ให้มันระลึกอย่างนี้เป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันทุกวันนึกได้เมื่อไหร่ก็น้อมมาสอนใจตัวเองได้ทันที เหมือนอย่างอาตมาเนี่ย เมื่อเช้านี้ อาตมาก็เกือบจะได้ไปเหมือนกัน ตื่นเช้ามา ปวดท้องเข้าห้องน้ำ เดินไปก็นั่งบนโถ นั่งไปสักพักหนึ่งอาตมาก็ เริ่มรู้สึกว่าร่างกายมันผิดปกติ รู้สึกว่าตอนแรกมันปวดที่ท้องทีนี้มันเริ่มขึ้นมาปวดหัว ขาเริ่มชา มือเริ่มชารู้สึกร้อนวูบวาบทั่วทั้งตัวเหงื่อแตกคลั่กเลยอยู่ นั่งอยู่ในห้องน้ำตอนแรกอาตมานั่งก้มอย่างนี้อาตมารู้เลยว่า อาการแบบนี้คืออาการของคนที่จะหมดสติ อาตมาก็ตั้งสติลุกขึ้นมาพยายามเอียงตัวขึ้นมา แล้วก็ใช้อานาปานสติที่พระพุทธเจ้าท่านสอนคือการตั้งสติระลึกถึงลมหายใจอาตมาก็ หายใจเข้ารู้สึก หายใจออกก็รู้สึกเพื่อให้ร่างกายมันผ่อนคลาย อาตมาวางแผนไว้ด้วยนะ ว่าถ้าอาตมานั่งก้มอย่างเงี้ย ถ้าอาตมาหมดสติมีสิทธิ์ที่หัวจะฟาดพื้นด้านหน้าได้อาตมาก็เลยเอนตัวมาด้านหลังเพราะด้านหลังมีกำแพงในการรองรับถ้าลงไปอาจจะเจ็บน้อยอาตมาก็เลยเอนตัวมาแล้วก็ หายใจเข้าหายใจออกคือเตรียมพร้อมถ้าหมดก็ให้มันหมดไปข้างหลังให้มันเอนไปข้างหลัง แต่พอเราทำสมาธิตั้งสติไปเรื่อยๆปรากฏว่า ได้อานาปานสติช่วยอยู่ อาตมารู้เลยว่าอีกนิดหนึ่งอาตมาจะไปแล้ว ประเมินได้เลยว่าเหลือประมาณอีก 10% โยม หมายความว่ามันขึ้นไปที่หัวแล้วมันพร้อมที่จะใกล้จะดับแล้วอีกนิดหนึ่งแล้วมันปวดทรมานไปทั้งตัวเลย อาตมาก็เลย พยายามทำสมาธิไปเรื่อยๆแล้วสักพักหนึ่งมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อาตมานั่งอยู่ในห้องน้ำประมาณ20 นาทีมั้ง กว่าจะฟื้น ดึงไปเรื่อยพอมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทีนี้ก็ค่อยกลับมาเป็นปกติแล้วค่อยลุกออกมา พอตอนเช้าก็ต้องไหว้วานให้เด็กวัดเอาบาตรไปตั้งให้เพราะว่า กลัวมันจะไปวูบตอนเดินก็นอนพักก่อน นะอันนี้ก็เอามาสอนตัวเองได้ อาตมาก็เห็นเลยที่นี่อ๋อนี่แหละ เวลามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรามีสติมีสมาธิเตรียมพร้อมที่จะไปได้ตลอดเวลา ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ฉะนั้นเวลาเราสอนตัวเองอย่างเงี้ย พยายามสอนเรื่อยๆแล้วมันจะช่วยได้ทั้งในชีวิตประจำวันแม้ตายไปมันก็จะช่วยอีก เพราะว่าสติเนี่ย มันเป็นประโยชน์ ในทุกที่เป็นประโยชน์ในทุกกาลเวลาเป็นประโยชน์ในทุกสถาน ตัวสตินี่สำคัญมาก สติช่วยให้เราสามารถทำอะไรต่างๆในขณะปัจจุบันได้ และถ้าแม้ตายไปแล้วตายไปด้วยความมีสติยังไงโยมก็ไม่มีทางลงอบายแน่นอน เพราะสติเป็นสิ่งที่เป็นกุศล อารมณ์กุศลจิตที่ประกอบด้วยกุศลเมื่อตายไปย่อมไปสุคติ แน่นอน 100% ฉะนั้นคนที่ฝึกสติบ่อยๆจะได้เปรียบคนทั่วไป คนทั่วไปที่ได้แค่ให้ทานตักบาตรทำบุญ หรือบางทีรักษาศีลด้วย แต่อาตมาบอกไว้เลยว่ายังไม่ปลอดภัย เพราะเวลาจิตสุดท้ายมันจะดับเนี่ยเรา control มันไม่ได้ บางทีทำความดีมาแต่ถ้าเกิดจิตสุดท้ายมันดันไประลึกถึงความชั่วความบาปของตัวเองขึ้นมาแล้วดับนะขณะนั้นเรียบร้อยเลยโยมลงอบายทันที เห็นไหมฉะนั้นจิตมันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวตนมันบังคับบัญชาไม่ได้ แต่สำหรับคนที่เขาฝึกสติในขณะมีชีวิตอยู่ พอเวลาจิตสุดท้ายเขาใกล้จะไปตัวสติจะเป็นกำลังในการช่วยให้จิตของเขา มีแนวโน้มไปทางกุศลมากกว่าคนทั่วไป แล้วฝึกสติฝึกยังไงง่ายๆนั่งอยู่ตอนนี้โยมก็รู้สึกว่าร่างกายตัวเองกำลังนั่ง รู้สึกได้ไหมว่าร่างกายกำลังนั่ง ไม่ต้องใช้สมองคิดไม่ต้องใช้ตามองหลับตาก็รู้สึกได้ว่าโอ้เห็นไอ้ตัวนี้มันนั่งอยู่ เห็นทั้งมือเห็นทั้งขาเห็นท่าทางทั้งหมดเห็นน้ำหนัก รู้สึก ถึงสัมผัสของฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้นมันก็รู้สึกได้ ลมที่กระทบผิวหนังเห็นไหมมันก็รู้สึกได้ ลมหายใจเข้า รู้ไหม รู้ลมหายใจออกรู้ไหมก็รู้ นี่เลยเรียกว่าการ สร้างสติโยม ฝึกอย่างนี้มีสติรู้สึกตัว การทำแบบนี้มันเป็นการฝึกสติ ได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิ แล้วได้บุญด้วยเป็นกุศลที่สูงมากเพราะว่าเป็นกุศลที่เกิดจากการภาวนา เป็นกุศลในระดับเดียวกับการเจริญมรณสติมรณสติคือการ จิตระลึกถึงความตายนี่ก็เป็นการทำสมาธิเหมือนกัน การที่เรามีสติรู้สึกถึงร่างกายรู้สึกถึงลมหายใจก็เป็นการ ทำสมาธิเหมือนกัน เป็นกุศลที่เกิดจากการภาวนาเป็นบุญที่มีกำลังมหาศาลมีประโยชน์มากไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องใช้เงินทอง นั่งอยู่เฉยๆก็ได้บุญคือนั่งรู้สึกตัวรู้สึกลมหายใจเข้าออก แล้วมันจะเป็นประโยชน์ กับเราด้วยทำให้ จิตใจของเราดีขึ้นอารมณ์ของเราดีขึ้นร่างกายของเราดีขึ้นสติปัญญาก็จะดีขึ้นไปด้วย เพียงแค่ฝึกสติเท่านั้นเอง เพราะว่าเวลาเราดำเนินชีวิตเราจะไปในทิศทางที่ถูกหรือทิศทางที่ผิดก็อาศัยตัวสติปัญญานี่แหละ แล้วปัญญามันจะเกิดจากไหนก็เกิดจากตอนที่มันมีสติขึ้นมาแล้ว สติ เกิดขึ้นสมาธิตั้งมั่นปัญญาก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้ง่าย คนที่ไม่มีสติไม่มีสมาธิปัญญาก็เกิดขึ้นได้ยาก ปัญญาในที่นี้คือ องค์ความรู้หรือสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงได้นี่เรียกว่าตัวปัญญา ฉะนั้นถ้าเราฝึกสติอย่างนี้ได้บ่อยๆเราก็จะปลอดภัยทั้งในโลกนี้และก็ทั้งในโลกหน้า แล้วถ้ายิ่งเรา มาในงานศพแบบนี้ได้ระลึกถึงความตายอีกก็จะทำให้เราไม่ประมาท พอไม่ประมาทเราก็คิด ว่า ถ้าฉันจะตายฉันจะทำอะไร เราก็จะเห็นว่าสิ่งสำคัญในชีวิตของเราที่เราต้องทำคืออะไร ใครสำคัญกับชีวิตอะไรคือสิ่งสำคัญ บางคนก็ความสำคัญนี้สำคัญ พ่อแม่สำคัญญาติ พี่น้องสำคัญ ลูกสำคัญ อะไรที่ยังไม่ทำก็รีบทำก่อนที่มันจะไม่มีเวลานั้น การที่เราจะโกรธเกลียดเคียดแค้นคนนั้นคนนี้ ถ้าถามว่าถ้าเขาตายจากไปหรือเราตายจากไป การที่เรายังโกรธเกลียดเคียดแค้นแบบนั้นเป็นเรื่องที่ดีไหมก็ไม่ดีเพราะมันเป็นการสั่งสมขยะเอาไว้ในจิตของตนเอง การที่เรา โกรธคนอื่น ใครเป็นคนทุกข์ ก็เรา การที่เราเกลียดคนอื่นใครทุกข์ก็เราอีก การที่เราไปเครียดแค้นเขาใครทุกข์ก็เราอีก ฉะนั้นการที่เราชำระสิ่งเหล่านี้ออกมันคือการช่วยเหลือตัวเอง ให้พ้นจากภัย เหมือนกับคำว่าอภัย อภัยแปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีภัย การให้อภัยเป็นประโยชน์กับใครเป็นประโยชน์กับตัวเราให้ตัวเราไม่มีภัย ให้ตัวเราเนี่ยไม่มีไฟที่มันเผาจิตใจของตัวเราอยู่ คนที่โกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทคนอื่นแล้วไม่ให้อภัยใคร คนคนนั้นก็เหมือนกับเป็นคนที่จุดไฟเผา ใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเราดับได้ก็ดับ อย่าเก็บมันไว้เพราะคนที่ทุกข์คือเรา ไม่ใช่เขา อย่างเราไม่ชอบที่หน้าใครสักคนหนึ่งเราเกลียดเขาเนี่ย ถามว่าเขารับรู้ด้วยไหมเขาไม่รับรู้ แต่คนที่รับรู้คือตัวเราเองเรากลับทุกข์ซะเองนั้น ฉะนั้นเราต้องฉลาด ต้องรักษาจิตใจตัวเองอย่าปล่อยให้ใจของเราไปขุ่นมัว ด้วยสิ่ง สกปรกหรือขยะหรือกิเลสเหล่านั้น ชำระได้ก็ชำระ นี่ก็เป็นบุญเหมือนกันเพราะว่าบุญมันแปลว่าสิ่งที่ชำระสันดานหรือจิตใจ ฉะนั้นเวลาเราทำอะไรแล้วมันช่วยชำระสันดานจิตใจของเราได้สิ่งนั้นเรียกว่าบุญทั้งหมด ฉะนั้นบางคนทำบุญแล้วได้ความโลภอันนั้นก็ ไม่ได้บุญแล้ว ทำบุญแล้วหวัง อะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเจือด้วยความโลภแทนที่จะชำระความตนีทีเหนียวชำระสิ่งสกปรกออกจากใจกลับกลายเป็นว่าเพิ่ม เข้ามาหรือบางคนพอให้ทานเข้าวัดทำบุญรักษาศีลปฏิบัติภาวนาแล้วได้มานะอัตตาตัวตนคิดว่าตัวเองเป็นคนเก่งคนดีคนอื่นเป็นคนเลวคนอื่นไม่ได้เรื่อง เนี่ยทำแล้วได้มานะอัตตามากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเสริมขยะเข้าไปในจิต ฉะนั้นเราต้องดูจิตตัวเองให้ดี ชำระจิตของตัวเองให้ดีดูของเราไม่ต้องดูของคนอื่น ฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ อาตมาภาพก็อยากจะให้ทุกท่านก็น้อมนำสิ่งที่เราเข้ามาในงานบำเพ็ญกุศลศพคือการน้อมเห็นว่า พระ หรือโยม คนรวยคนจนเด็กเล็กคนแก่ตายได้เหมือนกัน ให้เอามาสอนตัวเองว่าเราก็อาจจะไปได้สักวันหนึ่ง และยิ่งที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปเหมือนกันเลย ใครสักคนหนึ่งเนี่ยใครจะไปก่อนเราไม่รู้หรอกอาตมาจะไปก่อนก็ได้ ไม่แน่ไม่นอนหรอกหรือจะพระที่นั่งอยู่บนอาสนะใครสักคนหนึ่งไปก็ได้ ฉะนั้นนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เราจะไปได้ทุกเวลาฉะนั้น ปัจจุบันทำอะไรได้รีบทำสิ่งที่ต้องรีบทำคืออะไรความดี ไม่ใช่รีบทำความชั่วรีบไปสัมมาเลเทเมาไปเที่ยวเล่นสนุกสนานอันนั้น ไม่ใช่ ไปในหนทางที่ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิไป ฉะนั้นระลึกถึงความตายแล้วไม่ประมาทไม่ประมาทก็รีบขวนขวายในความดี ในกุศลทั้งทานศีลภาวนาทำไป ฟังธรรมปฏิบัติฟังเยอะๆจะได้เอามาสอนจิตตัวเองก็เกิดประโยชน์กับเรา ก็ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอให้ทุกท่านน้อมนำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ก็นำกลับไปพินิจพิจารณาน้อมนำไปสู่ใจแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อความเจริญแก่ท่านทั้งหลายเองทั้งในทางโลกแล้วก็ในทางธรรม ตราบเท่าจนพัฒนาจิตจนเข้าสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ